สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราได้ไปเจอเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการ เรียกว่าเป็นโครงการอาวุธได้ไหมเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าไม่เต็มปากละกัน แต่ก็เป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับนักรบของทางรัสเซียนั่นเองครับ โครงการนี้เองเนี่ยนะครับผมไม่ได้ริเริ่มขึ้นมาในช่วงสงครามยูเครนนะ แต่มีมาก่อนแล้วนะครับผมตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้นานไปกว่าการเปิดสงครามสักเท่าไหร่นะครับผมก็คิดว่าในช่วงที่มีโครงการนี้ขึ้นมาเองเนี่ยยังไงก็ต้องมีการคิดเรื่องการทำสงครามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วถามว่าโครงการไอการทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับทหารตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับสงครามไหมคำตอบก็บอกเลยว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นโครงการที่อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าจะสร้างสำเร็จนะครับผมและโครงการนี้เนี่ยหลายๆคนฟังดูแล้วอาจจะงงไปเลยว่ารัสเซียเนี่ยมีโครงการแบบนี้ด้วยอย่างนั้นหรอคำตอบก็คือมีจริงๆนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำสำเร็จนะครับเรื่องราวเป็นยังไงในวันนี้แหละเรามาฟังโปรแกรมลับโครงการโคลนนิ่งนักรบโบราณของรัสเซียกันเลยดีกว่าครับก็เรียกได้ว่าแถบรัสเซียเองเนี่ยสมัยก่อนนะถ้าย้อนกลับไปอ่ะก็มีหลากหลายผู้คนเนี่ยเข้ามาอยู่ถูกไหมแล้วก็ด้วยความที่ว่ารัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆนะครับผมก็ลามมาถึงตรงเอเชียเลยก็มีหลายที่หลายเผ่าพันธุ์มากๆได้มีกลุ่มคนหนึ่งเนี่ยอาศัยอยู่แถบๆบริเวณรัสเซียในปัจจุบันเมื่อช่วงราวๆเจ็ดร้อยถึงสามร้อยปีก่อนคริสตกาลนั่นก็คือกลุ่มชาวซีเทียนนะครับก็เป็นนักรบบนหลังม้าในยุคโบราณซึ่งที่นี้เองเนี่ยทางรัสเซียก็ได้มีการไปขุดพบเจอศพของนักรบนะที่ถูกเก็บเอาไว้อย่างดีพร้อมกับม้าที่เขาขี่อยู่ด้วยนะครับโดยอายุเนี่ยก็ราวๆอ่ะประมาณ สามพัน ปีแล้วนะครับเจอในรัฐตูวาเขตไซบีเรียตรงนี้เองเนี่ยก็พบว่า ดี เอ็น เอ อะไรต่างๆมันถูกเก็บรักษาเอาไว้อย่างดีมากๆเลยนะครับผมเนื่องด้วยอากาศที่หนาวเย็นนั่นแหละโดยการค้นพบนี้จริงๆเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกค้นพบมาตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนแล้วแต่ล่าสุดในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาทางรัสเซียเองเนี่ยนะครับผมก็เลยมีไอเดียที่จะคืนชีพนักรบโบราณขึ้นมาอีกครั้งนะครับผมโดยการโคลนนิ่งขึ้นมาซึ่งตัวของเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมที่เราคุ้นชื่อกันจากการบุกยูเครนเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้เสนอแผนการโคลนนิ่งชาวซีเทียนนี้ผ่านที่ประชุมรัสเซีย Geographical Society ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นแผนการที่ทำกันมาเล่นๆนะมีจุดประสงค์ที่จะทำขึ้นมาจริงๆถึงแม้ว่าวิทยาการในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะยังยากมากๆที่จะทำขึ้นได้นะครับผมแต่หากทำขึ้นมาได้เนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าจะเป็นการสร้างวิทยาการใหม่แล้วก็ทำให้วิทยาศาสตร์เนี่ยก้าวล้ำขึ้นเป็นอย่างมากเลยจุดประสงค์ของการพัฒนาในครั้งนี้เองเนี่ยก็คือการพัฒนาความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ก็พูดอย่างง่ายๆก็คือโคลนนิ่งมาเนี่ยไม่ได้จะโคลนขึ้นมาลบหรอกแต่โคลนขึ้นมาสำเร็จเนี่ยก็แปลว่ารัสเซียจะได้ครอบครองเทคโนโลยีอันล้ำค่านี้เอาไว้เพราะการโคลนนิ่งมนุษย์เนี่ยทำได้ยากมากๆและตรงนี้มันได้ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่สมบูรณ์มาก็เลยประจวบเหมาะกันพอดีเลยนะครับผมและถ้าทำสำเร็จขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่านี่จะเป็นการโคลนนิ่งมนุษย์ที่สำเร็จครั้งแรกของโลกเลยนะครับแต่พูดกันตามตรงนะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่ทางรัสเซียจะทำได้สำเร็จเพราะว่าการโคลนนิ่งสิ่งมีชีวิตต่างๆในปัจจุบันเนี่ยอัตราความล้มเหลวเนี่ยสูงถึง เก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและยิ่งเป็นสัตว์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยก็ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆอย่างมนุษย์เองเนี่ยนะครับจะโคลนนิ่งออกมาให้สำเร็จเนี่ยบอกเลยว่ายังไม่มีใครทำสำเร็จได้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอัตราความสำเร็จของโครงการนี้ถือได้ว่าต่ำมากๆและณตอนนี้เองรัสเซียเนี่ยก็อยู่ในภาวะสงครามคงไม่ได้จะมีงบมาโคลนนิ่งมนุษย์อะไรตรงนี้หรอกนะครับผมสาเหตุที่ทำไมมนุษย์ถึงยากเนี่ยก็เป็นเพราะว่าความซับซ้อนทางพันธุกรรมที่มันมีเยอะมากๆไงถ้าทำออกมาแล้วเนี่ยมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยเนี่ยนะครับผมโคลนนิ่งขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะล้มเหลวได้อย่างง่ายดายเลยหรือทำออกมาแล้วเนี่ยถ้าทำสำเร็จเนี่ยนะครับผมแต่ก็มีความผิดพลาดนิดหน่อยด้านพันธุกรรมนะครับก็อาจจะทำให้มนุษย์ที่โคลนนิ่งออกมาเนี่ยมีความพิการหรือว่าป่วยร้ายแรงมากๆเลยมีอายุสั้นนะครับผมแล้วก็มีปัญหาอีกมากมายก่ายกองที่จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถือได้ว่าไอโครงการนี้ยังไม่ได้ใกล้เคียงกับความสำเร็จเท่าไหร่นะครับผมและหลายๆคนก็มองว่าไอการที่มีข่าวเสนออะไรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้จะเกิดสงครามแล้วถูกไหมอาจจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจหรือเปล่าเพราะณช่วงนั้นเองเนี่ยก็เริ่มมีการส่งทหารอะไรไปประจำอยู่ที่ชายแดนแล้วนะครับหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยรัสเซียจะบุกแต่รัสเซียก็บอกว่าไม่ได้บุกแล้วก็มีการเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้ยกขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยไม่ได้ไปสนใจเรื่องราวของทหารที่อยู่บริเวณชายแดนรัสเซียยูเครนนะครับก็อาจจะเป็นในลักษณะนั้นซะมากกว่านะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโครงการนี้ตอนนี้เป็นยังไงเพราะว่าหลังจากที่มีการประกาศออกมาเนี่ยก็เงียบหายไปเลยนะครับยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรแต่อย่างใดแต่ถ้าถามตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นโครงการที่ตั้งขึ้นมาไปงั้นๆแหละอาจจะเอางบมาพัฒนาวิทยาศาสตร์นิดหน่อยแต่โดยรวมเนี่ยถามว่ามันดูไม่น่าจะสร้างสำเร็จได้อะคือดูแบบมันมันไม่ได้เป็นโครงการที่มีความสำคัญต่อรัสเซียขนาดนั้นแล้วก็ถ้าบอกว่ารัสเซียจะต้องโฟกัสมาบุกที่ยูเครนนะยังไงซะก็ไม่ได้มีเงินทุนอะไรมาให้วิจัยตรงนี้หรอกเพราะว่าวิจัยเรื่องโคลนนิ่งเนี่ยใช้เงินทุนเยอะมากๆนะครับเอามาซื้ออาวุธไม่คุ้มกว่าหรอตัวเองต้องไปบุกยูเครนนะถูกไหมก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้จริงจังอะไรมากกับโครงการนี้นะครับแล้วก่อนจะจากกันเนี่ยนะครับผมเรามาพูดกันถึงชาวซีเทียนกันดีกว่าชาวซีเทียนเนี่ยก็เป็นนักรบบนหลังม้าที่เรียกได้ว่าเคยยิ่งใหญ่มากๆในยุคโบราณนะแบบยิ่งใหญ่มากๆในแบบแถบทุ่งหญ้ายูเรเชียนั่นแหละก็คือทุ่งหญ้าแถบเอเชียรัสเซียตรงนี้นะครับโดยพวกเขาเนี่ยนะครับผมเป็นนักรบที่โหดเหี้ยมมากๆนะครับผมจะมีลักษณะเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาพวกเขาเนี่ยสามารถจัดการศัตรูและได้รับชัยชนะมาพวกเขาเนี่ยมักจะถลกหนังของศัตรูเอามาทำเป็นเสื้อให้กับตัวเองใส่แล้วก็เอากะโหลกของศัตรูเนี่ยนะครับผมเอามาทำเป็นถ้วยเอามาทำเป็นแก้วน้ำเอาไว้ดื่มสิ่งของต่างๆเป็นเหมือนถ้วยรางวัลของพวกเขานั่นเองก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งในนักรบเป็นชนชาติที่น่าเกรงขามมากๆในยุคโบราณเลยนะครับก็มาตั้งแต่สมัยแบบก่อนคริสตกาลเลยเนาะมาตั้งแต่แบบมาก่อนกาลอ่ะก็เก่าแก่มากๆเลยนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันจริงๆเรื่องราวของเผ่าซีเทียนเองเนี่ยผมก็รู้จักมาผ่านเกม Civilization หกนะคือตัวเองอ่ะไม่เคยไปศึกษาเรื่องของซีเทียนอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ใน Civilization หกอ่ะก็มีผู้นำเผ่าซีเทียนเนี่ยเอามาให้เราเล่นนะก็เลยอ๋อพอจะได้รู้ว่านี่มันคือนักรบบนหลังม้าในยุคแบบโคตรโบราณเลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวความรู้ที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไป ก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงในวันนี้ลาเลยครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจหนึ่งปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFXHISTORYW นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFXHISTORYW หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผมหนึ่งร้อยบาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ